จริง ท้ายแหลมๆเลยอะ
ทำไมไม่ไปต่อแถวกับเขา
250,000ครับ พี่ต้องอยู่วนสามรอบเลยพี่
วนสามรอบอ่ะ
เราต้องใส่อะไรไหม ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปหน่อย
สุดยอด ดูไฟเลี้ยวท้ายแต่งนะครับตัวนี้
ยังรอ
ไอ้น้องมีความหวังแน่เดียวเบากว่าวัน
เบากว่าแล้วเนาะดูขนาดดิเพียวมากเลย คาร์บอนด้านหลายชิ้นมากเลยครับ
ไม่
เป็นเพียวนะมันจะทำให้รถเบาลงนะเนี่ย V4 V4 4 สูบ V โอ้ดูประกับเขา สุดจัดเลยอะ ปั๊มซ้ายขวานี่ปั๊มคลัตช์ก็เป็น Brembo นะครับ ปั๊มคลัตช์เป็น Brembo ปั๊มเบรกก็เป็น Brembo นะครับอันนี้
ล้อคาร์บอน
ล้อคาร์บอน BST ครับล้อ
แรปมา
<laughs> กดครั้งเดียวใช่ไหมพี่ ขึ้นใช่ไหมครับ
งัดอันนี้ขึ้นก่อนแล้วปุ่มสตาร์ทอยู่ข้างล่าง
ตัวนี้ใช่ไหมครับอ๋อมันอันนี้ off run นะครับ โอ้โห แค่ท่ออันนี้ก็หลายบาทแล้วนะเนี่ย โอ้โหเสียง สมเป็น Akrapovic เลยรถ09ผมว่า Akrapovic เหมือนกันพี่ แน่นมากอ่ะ4สูบ V โอเคครับ เจอตัวเป็นๆได้ลองคล่อมผมก็นึกว่าแบบ โอ้โหท่านผู้ชมครับ V4R ครับ สวยมากตัวจริง อันนี้พี่เขาทำเป็น ตัวนี้คือ CNC ขึ้นมาใช่ไหมครับเป็นหัวนะครับทำเหมือนแบบ sub tank คล้ายๆตัว FGR นะครับ Öhlins FGR สวยสวยมองไกลนี่เนียนมากเลยนะครับดู สวยมาก ท่อ Akrapovic โอ้โห สวยจริง
ล้อคาร์บอน
ล้อคาร์บอน BST ครับล้อ
แรปมา
จุ่มน้ำมา
แหมมันเล่นไปหน่อยหน้าพระธาตุ
สติกเกอร์ลอยน้ำ โอ้ล้อนี้มันกี่แสนเนี่ย น็อตก็เป็นไทเทเนียมแล้วนะครับเนี่ย โอ้ดู
ถ่ายรูปก่อน
Evotech บางโคนหน้าเป็นเพียวคาร์บอนด้านด้วยนะครับ
ต้องโดนครับ
ดู winglet
ต้องโดนครับเพิ่งได้ออกในแบตหมดเว้ย
<laughs>
จอดจนแบตหมดเว้ย
จอดจนแบตหมด โอ้ดูชิว
โอเคไหมไม่เป็นไรพี่
ชิวเป็น CNC Racing นะครับ
ครับผมครับครับ
ไฟหน้าเขาสวยจริงนะ เนี่ยอยู่ข้างในเลยนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นตัวจริงหน้าเนี้ย
คนใช่ไหม
รถ
เหรอ
ปั๊มบนเป็น Brembo นะครับ
อันนี้เป็น
มันเดิมๆเลย
ท่อลายใหม่นะ
โซ่ทอยางมาต่อย ใช่ไหมหรือโซ่นี่โซ่
อันนี้น่าจะครอบแบตใช่ไหมครับพี่ น่าจะครอบแบตเนาะ
ไม่แน่ใจ อันนี้ครอบแบตใช่ไหม
อย่าจับไรมันสิอยากได้นะ
คือปกติรถเราซื้อมันจะมี part คาร์บอนจะเป็นแบบว่าคาร์บอนเงาอันนี้เขาลืมพ่นแลกเกอร์ให้
<laughs> ไม่ใช่ละ
เนี่ย
จริงๆ full arm
ใช่เลย ลืมพ่นแลกเกอร์
แซวกันเองละ
จริงๆจริงๆมันเป็น swing arm แต่จ่ายเงินไม่ครบเขาเลยถอดออกข้างหนึ่ง
ได้ปูอาร์มมาแทน
อ๋อตัวใหม่ได้แล้วไงเป็น arm คู่แล้วตัวใหม่อะตัวนี้เขาให้มาไม่ครบ
นี่เขาลืมพ่นแลกเกอร์ให้เอา
<laughs>
โอ้ยจ่ายเงินเขาบอกครบคักๆเลย
สีด้าน
ลืมพ่นแลกเกอร์นี่ลืมพ่นแลกเกอร์
โอ้โหงานโหดด้วยเนี่ย
นี่มันต้องอย่างนี้นะคาร์บอนต้องอย่างนี้
ครับ
นี่ลืมพ่นแลกเกอร์
อันนี้
นี่ลืมอ๋อนี่คาร์บอนต้องแบบนี้
ใช่ใช่
ตังไม่ถึง
ฝาถังแต่ง
ยังจ่ายเขาไม่ครบเขาเลยบอกว่าเขาไม่ต้องเอาเลกเกอร์
ข้างหน้าเห็นไหม
อู้ไม่อย่างสวยเลย
เรียกตลอดเลย
อูท่อสุดจัด เอ้า ข้างหนึ่งออกแบบนี้อีกข้างหนึ่งจะลงต่ำกว่าเนาะ โอ้พี่ไปเหยียบยางมะตอยที่ไหนมาครับเนี่ย <laughs> เจ็บด้วย โอ้โห โปรอาร์มสุดจริง
บอกปุ๊บผมก็สิบอกออก
โอ้ดูขาตั้งยังอลูมิเนียมอ่ะเกม
พี่ขอคอมได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ครับได้
ได้เลยได้เลย
100 100ค่าคอม เป็นไฟฟ้านะครับช่วงหลังเป็นโอดีไฟฟ้าปรับระดับได้
เดี๋ยวพี่ว่าเรา
ตัวนี้ก็ไฟฟ้าเหมือนกัน
ขวางทางเขาอยู่เอาไปจอดตรงหลังรถแสบไปเลยเนาะ บ๊ายบายนะรถงามนะ
โคตรสวยเอา
สวยจริง
ตรงนี้กว่ามุมสวย
ท้ายแหลมๆเลยอะ
ทำไมไม่ไปต่อแถวกับเขา
250,000ครับพอ
พี่ต้องอยู่วนสามรอบเลยพี่ วนสามรอบอ่ะ
เราต้องใส่อะไรไหม ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปหน่อย
โอ้ย สุดยอด
อ๋อ
ดูไฟเลี้ยวท้ายแต่งนะครับตัวนี้
ยังรอ
ไอ้น้องมีความหวังแน่เตี้ย เบากว่าอาวัน
เบากว่าแล้วเนาะดูขนาดดิเพียวมากเลย
สูตรหนึ่งเด้อ
คาร์บอนด้านหลายชิ้นมากเลยครับ
ไม่
เป็นเพียวนะมันจะทำให้รถเบาลงนะเนี่ย
ให้เลยนะ
V4 V4 4 สูบ V โอ้ดูประกับเขา สุดจัดเลยอะ
เกียร์ไทยนะ
ปั๊มซ้ายขวานี้ปั๊มค้าก็เป็น Brembo นะครับ ปั๊มคลัตช์เป็น Brembo ปั๊มเบรกก็เป็น Brembo นะครับอันนี้ จานเบรก จานแต่งด้วยนะเนี่ยไม่ใช่จานเดิม โอ้พี่นึกว่าบอร์ดจะสูงกว่า R1 นะ เครื่องมันใหญ่จริงเครื่อง V4 เนาะ นึกว่าบอร์ดมันสูงนะ
ความคิดคือโอ้เราขี่ไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ลองคล่อมดูเอ้าขาถึงกว่า R1 อีก
ใช่ขี่สบายกว่า
ใช่
เกียร์ว่าไม่เหมาะก็วันนี้
เบากว่าเยอะครับ
ใช่พี่
เบาด้วยพี่จริงๆครับ
ว่ารถเบาๆก่อน
ผมขี่ R1 ขาถึงข้างเดียวพี่อันนี้ยังกระจิกปลาอยู่เนี่ย โอ้โหไมค์สวยมากเลย ไมค์ TFT ด้วยนะครับเนี่ย สตาร์ทเลยเหรอ กดครั้งเดียวใช่ไหมพี่ ขึ้นใช่ไหมครับ
งัดอันนี้ขึ้นก่อนแล้วปุ่มสตาร์ทอยู่ข้างล่าง
ตัวนี้ใช่ไหมครับอ๋อมันอันนี้ off run นะครับ โอ้โห แค่ท่ออันนี้ก็หลายบาทแล้วนะเนี่ย โอ้โหเสียง สมเป็น Akrapovic เลยรถ09ผมว่า Akrapovic เหมือนกันพี่
ติดมือมากนะ
แน่นมากอ่ะ4สูบวี โอเคครับ เจอตัวเป็นๆได้ลองคล่อมผมก็นึกว่าแบบเบาะจะสูงนะ เตี้ยกว่า R1 อีก ใช่เสียงมันนุ่มอะครับ Akrapovic อะ